ใหม่ อีซูซุ ดีแม็ก สองจุดสอง Max Force มาพร้อมเกียร์ แปด สปีด ดีแม็กดีจริง แรงจัดด้วยเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง มาพร้อมด้วยแรงม้า หกร้อยสามสิบ แรงม้า พร้อมหัวฉีดใหม่ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี วี จี เอส Turbo แบบใหม่ ด้วยระบบไฟฟ้า ประหยัดแรงจริงตอบสนองทุกอัตราเร่ง ประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมลดค่าใช้จ่าย ช่วยในการประหยัดน้ำมัน พร้อมแรงม้าเพิ่มขึ้น แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมดีไซน์ที่สวยงาม อัตราออกตัวได้ดี คุ้มค่าคุ้มราคา ดีแม็กดีจริง